สวัสดีค่ะ ทุกคนนนนเมโลดี้มาแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรังสิมันต์ โรม ที่ถูกเพจดังชื่อ วันนี้พรรคส้มโกหกอะไร กล่าวหาว่าใส่นาฬิกาโรเล็กซ์ราคามากกว่า 500,000 บาท ตอนไลฟ์สด แล้วบอกว่าไม่ได้แจ้งในบัญชีทรัพย์สินด้วยนะคะ งานนี้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรังสิมันต์ต้องรีบออกมาชี้แจงทันทีเลยค่ะ ท่านบอกในเพจส่วนตัวว่าเรื่องนี้ไร้สาระมาก ไม่มีมูลความจริงเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะพูดถึงเพจที่ปั่นข่าวนี้ แต่พอสื่อเอาไปลงก็เลยต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนค่ะ ท่านยืนยันว่านาฬิกาที่ใส่ไม่ใช่โรเล็กซ์อย่างที่ถูกกล่าวหา แต่มันคือนาฬิกาไซโก้ต่างหากค่ะ และที่สำคัญคือคุณภรรยาเป็นคนซื้อให้ด้วยนะ ท่านบอกว่า ถ้าเรื่องจริงรับได้ แต่ถ้าเรื่องเท็จเพื่อใส่ร้ายให้คนเกลียด ท่านไม่ยอมเด็ดขาดค่ะ ปิดท้ายแบบติดตลกนิดๆ ท่านฝากบอกว่าช่วยให้เกียรตินาฬิกาไซโก้ของท่านด้วยค่ะ ส่วนภรรยาของท่านคือคุณอีวาน่า คูเนียวาติ เป็นศิลปิน และนักกิจกรรมจากอินโดนีเซีย มีลูกสาวหนึ่งคนค่ะ เป็นไงคะ ข่าวนี้เข้มข้นจริงๆเลยเนอะไว้เมโลดี้จะหาข่าวแซ่บๆมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบายเยย